หลังจากถ่ายไก่กันแล้วเราก็มาอัปเดตอ่างปลาหน้าบ้านกันดีกว่านะ ไม่รู้ อี พี ล่าสุดเราถ่ายไปเมื่อไหร่ แต่ก็มาอัปเดตแล้วกัน ก็เปลี่ยนไปเยอะนะ เริ่มแรกเลยก็พวกปลาสอดแดงก็ตายไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่พวก ปลาสอดดำ นี่ดูได้ ไม่ค่อยเห็นนะ พวกนี้ไม่ค่อยได้ขายนี่พวกนี้ เป็นปลาหางนกยูงที่เอามาปนมั่วไปหมดแล้วนะ เมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้ แต่ตอนนี้คือแบบ ดูดิ เหลือไม่ถึงร้อยตัวด้วยมั้ง สมัยก่อนนี่พลุกพล่านเลย แบบเออัดมาก ปัจจุบันนี้เหลือน้อยลง ส่วน นี่ก็ไม่รู้ปลาอะไร ไม่ค่อยเห็น ในบ่อนี้ก็ไม่ค่อยเห็นด้วย แล้วลูกปลาช่อนวะ <laughs> อ๋อไม่ปลาบอลลูนนี่แหละเนี่ย ตัวเล็กๆ บ่อนี้ก็ บอลลูน นู่นๆๆสีขาว เดี๋ยวนี้ นี่เป็นลูกเพาะในบ้านนะ เหลือไม่กี่สายพันธุ์หรอก เสียงไม่ชัดก็ขอไปด้วย นี่ส่วนนี่ปลาแรดดำ เออไม่รู้ไม่ออกมา เอาเข้าไปดู เห็นไหม ไม่เห็น เมื่อกี้ไต่ไกลไกลที่อะไร ไกล กล้องมันจะเบลอๆหน่อย นี่ปลาแรด แรดเผือก แล้วก็ตอนนี้หน้าบ้านเรามี รังผึ้งมาอยู่ด้วย คือมาแต่แค่นี้แหละโซนหน้าบ้าน ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว นี่ ไม่รู้จะจับยังไงนะ ดูดิเป็นฝูงเลย เดินออกมาก็ต้องระวังพวกแม่งนี้อีก อุ้ยอุ้ย แม่งบินมาชนหัว เกือบโดนต่อยแล้ว แล้วก็อ่างนี้ก็กลายเป็น ที่ปลูกบัวไปแล้ว คือ เอาปุ๋ยมาใส่นะ ก็ไม่ได้เลี้ยงปลากลัวปลาตาย ส่วนตรงนี้ก็มีที่นั่ง ไว้นั่งตอนเช้าๆแต่ไม่ค่อยมานั่งหรอก ส่วนมากคน พ่อมากกว่ามานั่ง ตรงนี้ก็เป็นรังผึ้งอีกหนึ่งรัง ไม่กล้าเข้าไปเท่าไหร่ แล้วก็ต้นทุเรียนต้นแม่งกูพูดไม่ใช่กูเป็นกระแมวะเนี่ย เออนี่ต้นทุเรียน แล้วก็นกเขาเล็กมามาอยู่เอง ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายหรอก ก็นี่ดอกมะลิ แล้วต้นบอนสี บอนสี ก่อนไอ้นั่นถังหมักใบหูกวาง แล้วก็ไอ้จิ้งหรีด หนีน้ำท่วมมา <laughs> ยกหนีน้ำท่วมมา นี่ใบหูกวางก็ปลากัดนี่ห้าสิบห้าสิบว่าจะเลี้ยงเพาะดีกว่าดีไหมว่าจะไปมหาอะไรอีก ใช่ไหม ส่วนสายทองนี่ตอนถ่ายช่วงแรกๆก็ตัวเล็กๆอยู่ ตอนนี้น่าจะไซส์โลได้แล้วมั้ง หน้าแบบวานเบลูก้าแล้ว อันนั้นก็ลำไยกิตตันดูดิ ต้นใหญ่กว่าเมื่อก่อนเยอะ แล้วก็ตอนนี้หน้าบ้านมีเสาไฟแบบไฟตอนกลางคืนมาแล้ว ก็ลานุออกมาได้แต่ไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่ ขี้เกียจถ่ายแล้วหน้าบ้าน ปลามันน้อยลงด้วย แล้วก็นี่ของ ที่แบบพ่อผมปลูกเล็กๆน้อยๆไว้ เออ แล้วก็ส่วนไก่ที่ไม่แน่อาจจะไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงฝั่งนู้นอีกเหมือน ห้าปีก่อนนะ เฮ้ย ตัวอะไรโดดลง ก็เดี๋ยวลองคิดดูก่อนว่าจะเอาไปดีไหม ไอ้นี่ทะเลเออ แล้วลืมมันได้ไงวะ เจ้าประจำหน้าบ้าน หงหยก ผู้หลงหลุดออกมา ทะเล ทะเล พูดได้ด้วยนะ แต่มันมุมมัมมุมมัมในปากอะเอาเอาอะไร อะไรนกกระจอกไปแล้ว ใครคิดถึงมันบ้าง ผู้ติดตามใหม่ๆยังไม่รู้จักมันเลยอะ จะพาไปดูฝั่งนู้น บ้านผมก็เริ่มปลวกกินใกล้ เริ่มเยอะแล้ว อ่านกเขา เลี้ยงอยู่ไม่ใช่ของผมหรอกของพ่อผมเลยไม่ได้ไม่ได้ถ่าย นี่ก็นี่สมัยก่อนอารยธรรมปลวกโบราณทั้งนั้น ไปละแต่คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็นี่ลืม สังเกตเลยไหมมีทรายมาเทหน้าบ้านแล้ว นกเขาเล็กร้องด้วย ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ส่วนหางนกยูงนี่กะว่าจะขายสมัยก่อนตอนนี้ก็เจ๊งไปแล้วไม่ได้ขายเจ๊งทุกอย่างเลยกูทำอะไรเนี่ย <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ อยากให้ถ่ายอะไรก็บอกมาได้ เพราะช่วงนี้ว่าง แบบว่างว่างเหี้ยๆเลยแหละบ๊ายบาย